ที่นี่ไร่สตรอเบอรี่นะคะมาเร็วมาดูสตรอเบอรี่กัน ไร่สตรอเบอรี่ที่ปูซานนะคะ นี่เลยลูกโตๆเยอะเลย นี่เลย ว้าว มาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ที่ปูซานนะคะ เราก็ไม่ลืมค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเกดเพิ่งลงจากเครื่องนะคะ ก็คือเครื่องบินบินประมาณ 5 ชั่วโมงถึงตอนเช้า ถึงที่เนี่ยที่ปูซานประมาณตอนเช้า แล้วก็อากาศประมาณ 10 กว่าองศาค่ะ ทีนี้เนี่ยหน้าเราก็ค่อนข้างจะแห้ง เกดมีตัวเด็ดมาช่วยด้วยนะคะ นอกเหนือจากกินสตรอเบอรี่ได้เพิ่มวิตามินซีแล้ว นี่เลยเกดก็ใช้ตัวนี้เป็นบำรุงค่ะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ช่วยเพิ่มเติมน้ำให้ผิว ให้กักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง แล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำ บอกเลยว่าต้องพกมาเลยนะ ตอนมาเที่ยวแบบนี้มันช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆ แล้วสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือกันแดดค่ะ เกดก็แบ่งใส่ตลับเล็กๆ เป็นบีบีกันแดด KETHY ก็ทาก่อนลงจากเครื่องก่อนลงมาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่แบบนี้มันก็มีแสงแดดจากข้างบนนะคะ เพราะโรงเรือนเขาจะเป็นโรงเรือนแบบเปิดแบบนี้เป็นแบบปิดเนาะปิดแต่ว่าแสงแดดยังทะลุมาได้ เพราะว่าจะได้ให้น้องสตรอเบอรี่เขาเติบโต ทีนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชิมเรียบร้อย ฉ่ำๆอร่อย นี่เลยของที่สดๆแบบนี้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาเขาก็บอกว่าสตรอเบอรี่ กินแบบสดๆก็ได้ หรือว่าไปทำอบแห้ง หรือว่าไปทำนมนะคะ นมสตรอเบอรี่ก็คือเอานมสด แล้วเอาสตรอเบอรี่เนี่ยเข้าไปปั่นไม่ต้องใส่น้ำตาล นี่เลยเคล็ดลับความสวยความงามของเกาหลี เพราะสาวเกาหลีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราพาชมตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็เยอะค่ะ เอาความสดชื่นมาฝากทุกคนด้วยนะคะ จากปูซาน บ๊ายบายค่ะ